ก็เดี๋ยวเรามาแกะของกันดีกว่า นี่คือมีของที่เราอะ แบบมีคนฝากสั่งมาด้วยแล้วเดี๋ยวเราก็ส่งไปให้เขาต่อเพราะเรามีเราไม่ได้คิดค่า ค่าค่าหันส่งเก้าสิบเก้าบาทกับเราเลย ก็ที่เราสั่งมาก็จะมีเจ้าชั้นตัวนี้แล้วก็มีกรอบรูปมีพวกของตกแต่งสกัวดิสแต่ว่าตอนนี้เรายังหาสกัวดิสไม่ได้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปหรือว่าอัดคลิป desk tour นะ เพราะว่าเราตั้งใจจะแต่งโต๊ะใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะให้ดู โต๊ะเก่าเราแบบโต๊ะที่เราปัจจุบันเราใช้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ รอสกัวดิสมา แล้วก็มีสั่งพวกตะขอแขวนกับนาฬิกาสีเขียวมาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าของข้างในเป็นยังไงเพื่อเช็คสภาพด้วย เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งที่มีคนฝากเราสั่งมาเราแพนกล้องให้ดู คือตรงส่วนเนี้ยมันเป็นของที่แบบเขาไม่ได้ห่อหรือไม่ได้อะไรมา คือมาแบบนี้เลย แล้วน้องก็สภาพโอเคไม่มีแตกหัก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็คดูภายนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปดู แกะเจ้าตัวพัสดุจากอิเกียกัน จะบอกว่าเขาพันแรปมาดีมากๆแบบ ถ้ารอบก่อนๆที่เราจะเห็นที่มีคนลงคลิปเกี่ยวกับ unbox ของจากอิเกียก็จะเป็นพวกห่อ bubble มาแล้วก็เอ่อมีตัวตัวไอกระดาษกระดาษที่มันเอาไว้ป้องกันแบบสินค้ากันกระแทกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีเคยได้มาเป็นแรปแบบนี้แล้วก็เป็นเอ่อ เป็น Bubble Air แบบนี้นะคะ ก็มีใส่เข้ามาในกล่องด้วย แต่ว่าน้องคือมาแน่นกล่องแบบพอดีมากๆ ก็เลยดูท่าเราแบบไม่น่ามีอะไรเสียหายขนาดนั้นยังไงเดี๋ยวขอตัวไปแกะต่อก่อนนะคะ อันนี้ก็เราแกะเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้าที่เราสั่งมาจากอิเกียเป็นอิเกียออนไลน์นะ ก็ถ้าสมมติว่าแบบใครอยากไปดูวิธีการสั่งหรือว่าสั่งยังไงได้ของนานไหม หรือแบบคำถามต่างๆเกี่ยวกับการสั่งอิเกียออนไลน์ก็สามารถเม้นถามไว้ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้หรือว่าอาจจะทำเป็นอีกคลิปนึงแบบแนะนำการสั่งสินค้าออนไลน์จากทางอิเกียนะคะ แล้วก็เจ้าตัวกรอบรูปนี้นะคะ ทางอิเกียก็คือสามารถแขวนได้ทั้งด้านแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลย ซึ่งเยี่ยมมาก ก็มีบอกว่า ให้ลอกเจ้าตัวพลาสติกที่ติดอยู่กับตัว เป็นแผ่นคล้ายๆแบบกระจกที่มันเป็นใสๆ น่าจะอะคริลิกหรือเปล่า อย่าลืมลอกออกด้วยเพราะไม่งั้นภาพเราก็จะมัวนะคะ ซึ่งวิธีที่เราจะใช้ติดเจ้าสกัวดิสนะคะ ก็คือจะใช้เป็นกาวดินน้ำมันปกติเลย แล้วก็ใช้พวกเจ้าตัวยึดแบบยึดให้สกัวดิสมันดันกับกำแพงไว้นะคะ ซึ่งวิธีเนี้ยก็คือได้มาจากเอ่อ TikTok แล้วก็มี Twitter ที่แนะนำกันมานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดู เรียบร้อยแล้วทุกคน เราคิดว่าเราน่าจะแต่งสกัวดิสประมาณนี้ แล้วก็จริงๆอันเนี้ยจะเป็นที่ไว้วางแก้วน้ำแก้วใหญ่ของเรานะคะ แต่ว่าเราเอาน้องไว้ข้างล่างยังไม่ได้เอาขึ้นมาก็เลยเอามาเป็นแบบ mock up โชว์ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเอารูปเจโน่มาติดข้างบน แล้วก็ตกแต่งสกัวดิสกัน ก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆก่อนเพราะว่าข้างบนตรงนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาติดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู เป็นแบบนี้เลย ก็สำหรับคลิปหน้าคลิปถัดไปนะคะ เราก็จะมา desk tour ในส่วนต่างๆของบนโต๊ะเราทั้งหมดเลยว่าจะเป็นชั้นด้านข้างที่วางของตรงนี้นะคะ แล้วก็ชั้นที่ใส่ของตรงนี้ <laughs> ก็จะมีชั้นข้างๆโต๊ะด้วยนะคะ ที่เป็นแบบสี่ชั้นแล้วก็โต๊ะเรานะคะ ว่าแต่ละส่วนเราซื้ออะไรจากที่ไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้างยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ desk tour แบบจัดเต็ม แล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะโดนป้ายยาไปจากคลิปเราไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see. Only get paid hourly. We can carpool, I can drive, listening to Jackson.